สนับสนุนข่าวโดย
เมื่อบอยปกรณ์ต้องรับบทเป็นอัศวิน แม่เป็นพระราชินี พี่หมีเป็นพระราชา และวันใหม่เป็นมังกร พบกับเรื่องราวความน่ารักที่ทั้งหอม นุ่ม น่ากอด น่ากลัว ติดตามได้ในเรื่องนุ่มสามเท่ากับเราสามคนจาก Comfort Pure ที่ YouTube และ Facebook Comfort Zone Thailand
มาขอคำตอบจากผู้มีอำนาจ ถ้าหากให้คำตอบที่น่าพอใจกับเราไม่ได้ เราจะไม่กลับ เราจะเข้าไปยึดศาลากลาง
กองร้อยรักษาดินแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ความยังไง
จังหวัดเพชรบูรณ์สลายม็อบบุกศาลากลางตามหลักสูตรฝึกอบรมกองร้อยควบคุมฝูงชนเข้มแข็งของตำรวจภูธรภาค 6 ที่ศูนย์ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มีกลุ่มผู้ชุมนุมกว่า 500 คนใช้รถยนต์กระบะเป็นพาหนะจำนวน 40 คันบุกยึดศาลากลางจังหวัดเพื่อฟังคำตอบเกี่ยวกับที่ดินทำกินเมื่อไม่ได้รับคำตอบที่พอใจเคลื่อนขบวนเข้าปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจและอาสาสมัครรักษาดินแดนจนเกิดเหตุวุ่นวายขณะที่ทางเจ้าหน้าที่ได้เสริมกำลังเข้าสลายผู้ชุมนุมดังกล่าวซึ่งประกอบด้วยกองร้อยควบคุมฝูงชนตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์พิจิตรกำแพงเพชรชุดปฏิบัติการพิเศษตำรวจภูธรภาค 6 และอาสาสมัครรักษาดินแดนรวมทั้งสิ้น 770 นายซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นการจำลองสถานการณ์ในการฝึกอบรมกองร้อยควบคุมฝูงชนเข้มแข็งของตำรวจภูธรภาค 6 โดยพลตำรวจตรีสรศักดิ์เย็นเปรมรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 6 เป็นประธานในพิธีเปิดนายบัณฑิตเทวีทิวารักษ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการร่วมชมการฝึกสำหรับการฝึกในครั้งนี้เนื่องจากสถานการณ์ในปัจจุบันและแนวโน้มในอนาคตการชุมนุมประท้วงมีลักษณะเป็นเครือข่ายองค์กรมีการพัฒนารูปแบบวิธีการโดยใช้อาวุธและนำเด็กสตรีผู้สูงอายุเข้ามาเป็นแนวร่วมในการชุมนุมมากขึ้นดังนั้นการใช้กำลังควบคุมฝูงชนของเจ้าหน้าที่รัฐต้องคำนึงถึงสิทธิมนุษยชนและปฏิบัติให้เป็นไปตามหลักสากลโดยแบ่งการฝึกอบรมออกเป็น2ช่วงคือการฝึกเกี่ยวกับการจัดการรูปแบบกองร้อยควบคุมฝูงชนและการใช้ชุดเคลื่อนที่เร็วรักษาความสงบและการฝึกเกี่ยวกับการใช้ยุทธวิธีในการควบคุมฝูงชนและการแก้ไขสถานการณ์ในรูปแบบเชิงรับและเชิงรุกการฝึกอบรมครั้งนี้มีความประสงค์ที่จะให้ความรู้ความเข้าใจในการควบคุมฝูงชนตามแนวทางการควบคุมฝูงชนของสหประชาชาติตลอดจนเสริมทักษะในการควบคุมฝูงชนให้เป็นไปตามขอบเขตการศึกษาของหลักสูตรการควบคุมฝูงชนเพื่อใช้ในการปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งผู้เข้ารับการฝึกอบรมจะได้รับความรู้ความเข้าใจตลอดจนทักษะต่างๆเพื่อให้การปฏิบัติงานในหน้าที่ดียิ่งขึ้น